ชาดกชาติที่ 227 ทธิวาหนะชาดก พระเจ้าทธิวาหนะ จำนงลือชาเป็นผู้ลำผู้ล่อ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่าโลภมากลาภหาย พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า ได้สิ่งใดมาก็ควรพอใจในสิ่งนั้น เพราะความโลภจัดให้ความชั่วร้าย จากนี้เชิญรับชมรับฟังให้แล้วครับ
โอ้ย ลมเอ่ยลมพันต้องขวนหัวพองน้ำตาลัง คิดไปถึงความหลังดวงดอนมีโนมากล้นสาขาโตนจังแม่นลายสมัยนี้ แม่นบ่มีโนแฟนแฟน เอ้ย นอ โอ้ยนอ มาสิจักกล่าวเรื่องพญาทานนครหลวง ซื้อทาชีวาหนะตั้งแต่เนิ่นนานสาแต่ก่อนเป็นคนใส่ในเหือเด็กหนุ่มเรือปางกลางแม่น้ำที่กวางกวางวังได้ลอยมาอยู่ยังพ่อใหญ่ทะเลหลวงมือหนึ่งมีหมูใส่ ขาบมานี่หลวงแก้วมันก็ขอเหินได้มากินผลหมักเดือปากของมันขาบแก้ววางไว้เงาหมักเดือหวานเด็กผู้ไก่จากบ้านเด็กผู้ไก่จากบ้านก็ง้อยจอบมองเห็นบังเอิญหมูกินพ้นหมักเดือเต็มใน ท้อง หมูกะนอนหลับจอยอยู่ในคนเงาหมักเดือ หมอกะลงลักแก้วขโมยได้กะจังซ่อมหมูตื่นขึ้นลุกพร้อมแก้วกะบอมีเห็นเลยเราเสียใจหลาย ใจหลายปัดแลนตำคนใหม่มันก็ตายเสียจ้อยหมอกำพลอยได้แก้ว คาม ถึงเลือสีสามพี่น้องมีของล้วนตั้งแต่ดีผู้หนึ่งมีผ้าโตดวงวิเศษเหลือหลายคนหนึ่งมีทองชัยวิเศษตีเอาได้คนหนึ่งมีกระถางหมอมีฤทธิได้สู่อย่าง อ้อย นอเขาไม่เอาเรียบร้อยจังหอได้เวินนี้ไปหอดเมืองไงนี่มีพระบาทเหนือหัวเลยเรามีสารสีสองขอนครกวางพญาหลวงออกมาสู่ทางพญากะแพ พาย เลยได้คล้องครอบบ้านเป็นเจ้านางนคร สื่อทชีวหาทาน ในประเทศจิงขามยังมีอำพางามหมักม่วงหวานหอมเอาต่อมาเลยมีเจ้าอยากเอาพันต้นหมากม่วง ถ้าที่ว่าบ่ให้เขาเลยแข่งกันสู่แนว คนเฝ้าสวนนั่นแล้ว นั่นแล้วจ้างให้แต่งเป็นคมกะหักสมใจคิดผู้แต่งตนรู้ใบลอรวยบ่พ่อมาแพงตนอำพาแนวหมักม่วงก็เลยเกิดเลี้ยงหายเขาแข่งกันพญาเพื่อนสอนให้รู้ว่าผู้โลภมากลาภหายนี้ยังละทั้งเตนะเพื่อนบอกสอนเอาไว้ ตูตับพังอติโลโพหิ ปาปะโกจำไว้ ควรพอใจอันใด ดัง ความโลภาเฮาพังสิเป็นความนอสวาหายนิทานนี้ เพิ่นกล่าวสอนสอนเด้อ โอ้ย นา
พุทธนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ได้สิ่งใดมาก็ควรพอใจในสิ่งนั้น เพราะความโลภจัดให้ความชั่วร้าย